มา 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 นั่งลง คันซั่นนั่ง นั่งคันซั่นไปหาอีจิ นั่ง เบิ่งตัวมัน อียักษ์เยอรมัน มันเป็นตาฮัก มันคือหมู มันบ่คือหมา เบิ่งตัวมัน มันมาหาอิหยังหม่องนั่งนี่ เอา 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 มึงมานั่งแล้ว <laughs> มาลูกมา ลูก ลูก หันหน้ามา เตี้ยมาเอิ้นมันเตี้ย เตี้ยมานอนห้องแม่แล้วเด้อ เตี้ย เตี้ย อะเตี้ย มันมานอนห้องแม่ เอามานั่งลงเตี้ยมานั่ง เร็วๆ มันมาเอิ้น มันมานอนห้องแม่ เตี้ยมานั่งพี้ เตี้ยมานั่ง นั่งลง เตี้ยมานั่งเนี่ย น่ารักกว่ามันเวลาเตี้ยนั่ง นั่งลง นั่งลง เข้ามา นั่ง นั่ง sit down นั่ง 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 กาแฟขวมซะเนาะพี่น้องเอ้ย กาแฟขวม นั่งลง นั่ง นั่งลง นั่ง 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 มึงก็นั่งสิ นั่งหรือบ่ นั่ง นั่งลง นั่งลง นั่ง นั่งลง นั่ง เออ วินั่งแล้ว นั่งแล้ว โอ้ นั่งแล้ว นั่ง นั่งนี่ละ นั่งนี่ละ มันบ่นั่งโดน นั่งหั้น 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 มานี่ มันสิขึ้นไปเทิงเฮือน มันมักไปอยู่เทิงเฮือน มานั่งนี่ นั่งลง นั่ง นั่งลง นั่ง นั่งลง มันมักไปอยู่เทิงเฮือน นั่งลง นั่ง นั่ง นั่งลง นั่ง นั่ง นั่งคักเกิน เออ นั่งลง แม่ฮักเตี้ย อุ้ย ฮักเตี้ย ฮักมึงนะ เตี้ยนั่งงาม เตี้ยเป็นตาฮัก เวลาเตี้ยนั่งเตี้ยผู้งามงาม ให้มันได้อีกคลิปหนึ่งเนาะลูกเนาะ มันมัก คันมันนั่งมันเป็นตาฮัก เพราะว่ามันแคระ มันเป็นหมาแคระ มันนั่งแล้วมันเป็นตาเบิ่ง ถ้ามันยืนมันจ่อย มันเลยบ่เป็นตาฮัก ก็เลยให้มันนั่ง เวลานั่งเอาคลิปลงยูทูบมีแต่ยอดเบิ่ง ยอดเบิ่งมันเป็นหลาย เบิ่งยอดวิวแล้วยอดหยังหลาย หาถ้าคนติดตามครบ 500 ในยูทูบ หาถ้าได้เงินมาซื้อแนวกินให้พวกมัน ตอนนี้คนติดตามเป็นเท่าไหร่ 278 หรือเท่าใด เขาให้ 500 แล้วมันมีโฆษณาเข้าในยูทูบ มันสิได้ตังค์ แต่ว่าให้ผิดกฎเด้ ห้ามใส่เพลงในยูทูบ ยูทูบบ่เคยใส่เพลงเลย เพลงเอาไว้ในเฟซ เพราะว่าเฟซบ่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าต้องมักใส่เพลงใส่หยัง ก็เลยเฮ็ดไว้ให้มันเป็นช่อง แต่ว่าชื่อช่องว่าอันวิกกี้แทยอน บ่ได้เฮ็ดช่องของมัน แต่ว่าในช่องมีตั้งแต่ มีแต่มันกับอีอ้วนเนาะลูกเนาะ เป็นตาฮัก เป็นตาฮักคักเว้ย เกิดมาก็ได้เนาะ อย่าขึ้นไปเทิงเฮือนเด้อมื้อนี้เด้อ อย่าขึ้นไปเทิงเฮือน เพราะว่าแม่สิขึ้นไปทำความสะอาดอยู่ เพราะว่าให้ช่างมันขึ้นไปตีอันหม่องอันแป้นฝามันเปิดออก เดี๋ยวแม่สิขึ้นไปทำความสะอาดเนาะ ถ้าบ่มีมันก็สิคิดฮอดมัน ฮักมัน เลี้ยงมาตั้ง 4-5 ปี มันมึน แต่ว่าก็ฮักมัน เมื่อคิดว่ามันสิตายบ่มีมัน เฮาก็สิตายคือกัน เฮาก็ฮัก แต่ว่ามันมึน มื้อคืนมันกระโดดไปหม่องกำแพง มันเห็นแมว แมวย่างอยู่หม่องอันเลาะต้นหมากนาวแหม ว่ามันกระโดดไป เฮายังย้านมันไปหาตกบกส้วม <coughs> มันมีส้วมอยู่สองอัน อันหนึ่งเป็นส้วมฮ้างอยู่หั้น อันหนึ่งก็ส้วมเฮาอยู่ฝั่งนี่ มันมื้อนั้นอีบูก็ไปกัดแอตอนน้อยๆ มัน เฮาก็เอาหยังไปตันไว้ เฮาก็ไปไล่มา ตอนตี 1 ตี 2 แหม ออกไปยามใดมันก็สิไปต้นหมากนาว มันเห็นแมว แมวย่างอยู่หั้น หมากับแมวมันก็บ่ถืกกันเนาะ มีที่ไหนหมาถืกกับแมว มันบ่มีเด้ เนาะลูกเนาะ ถ้าเวลาเฮาเว้าจั่งซี้มันฮู้เรื่องเด้ มันฮู้เรื่องเด้พี่น้อง มันนั่งฟัง คิ้วมันสิขมวด ตามันสิขมวดจั่งซี้ มันฮู้เรื่อง <coughs> ลงเป็นคลิปยาวเลย เวลามันนั่งมันเป็นตาฮัก มันเป็นตาฮัก มันฮู้เรื่อง บักคอปเตอร์กับอีมิวเอามา ตอนนี้เขาคบกันอยู่ เขาไปหามันอยู่ในกลุ่มบ้านหมาหาบ้านอยู่ในร้อยเอ็ด บ้านมันอยู่ร้อยเอ็ด บ้านเขาก็ไปนำไปเอาอยู่เฮือนมัน มีจักว่าจักโต เขาก็เลือกมันโตที่ชั่วที่สุดในเฮือนหลังนั้นมาให้เฮา เขาก็พากันเอาใส่กล่องมา บาดเขาก็เอามาไว้นี่ เขาก็ตั้งชื่อว่า ทีแรกมันชื่อว่าซูชิ บาดเฮาเลยตั้งมันว่าอาชิ อาชิรา เพราะว่ามันเตี้ยแหม ก็เลยเอิ้นว่าอิชิ อิจิ อาจิ ตัวอ้วนชื่อว่าบุรินทร์ เอิ้นอิจิมันเลยบัด อาชิราจัง บัดมันก็มาเริ่มสร้างวีรกรรม บัดมันสร้างวีรกรรม แต่พันมันมาอยู่มันก็ วีรกรรมมันก็เยอะแยะมากมาย มันก็เลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงใส่กันกับบุรินทร์ เอา ไปละ มันดนละพี่น้อง โอเค เดี๋ยวมาต่อ <laughs> โอเค โอเค ไปนึ่งข้าวก่อน มันสิ 8 โมงเนาะ โอเค